สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆ มาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นบุญกุศลแก่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระราชินีของไทเฮานะคะ เป็นวันแม่ 12 สิงหานะคะ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่หมู่บ้านของมะนาวเองนะคะ เช้านี้กะเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วกะพิธีกรรมต่างๆ เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่คือเป็นกิจวัตรในหมู่บ้าน ถ้ามีวันสำคัญในหมู่บ้าน พ่อใหญ่บ้านหรือว่าลูกบ้าน เพิ่นกะสิร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ยังสืบสานประเพณีของเก่าของเดิมของชาวบ้านในหมู่บ้านของยายมะนาวอยู่ค่ะ มีความสุขแล้วก็ได้บุญนำกันพร้อมเด้ค่ะเพื่อนๆ หมู่บ้านของยายมะนาวก็เป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ มีหลังคาก็ 100 กว่าหลังคา 120 หลังคาครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็พร้อมอกพร้อมใจกัน มีเทิงแม่ขาวนะคะเนาะ ก็เป็นมื้อวันพระพร้อม มีเทิงแม่ขาว แล้วก็ลูกบ้าน บ่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อย บ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ กะสิพากันพร้อมใจกันออกมาที่วัดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นวันหยุด วันแม่แห่งชาตินำเนาะค่ะ มาสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือสืบสานประเพณีโบร่ำโบราณ ฮีตเก่าคองเดิมของพ่อของแม่ที่เคยพากันเฮ็ดกันทำ ก็คือถ้ามีวันสำคัญ บ่ว่าสิเป็นวันศีล วันพระ หรือว่าวันต่างๆ ของชาติ ของบ้าน ของเมือง ก็จะพากันประกอบประเพณีพร้อมกันในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านของยายมะนาวมี 120 กว่าหลังคาค่ะ แต่ว่าให้ความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกัน ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้งลูกบ้าน ก็พากันมาทำบุญตักบาตรในครั้งนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่า มีความสุข แล้วก็อิ่มบุญ อิ่มอก อิ่มใจ ที่ได้มาเฮ็ดบุญนะคะ ประเพณีของเราชาวไทย การที่ได้ทำบุญ การที่ได้ใส่บาตร ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากมายแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อพิเศษแหน่จักหน่อย เป็นวันที่ 12 สิงหา แต่ว่ายายมะนาวเพิ่งจะมีโอกาสได้เอาคลิปคลิปนี้เอามาเผยแพร่ให้พี่น้องชาวโซเชียลได้เห็นนะคะ นี่คือวัดนันทวันของหมู่บ้านของยายมะนาวนะคะเพื่อนๆ ที่สร้างเพิ่งจะฉลองศาลาไปเมื่อปีที่แล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ ทุกๆปี หรือว่าทุกๆกับการทำบุญ พี่น้องร่วมบ้าน หรือว่าญาติโยม หรือว่าครูบาอาจารย์ กะจะพร้อมอกพร้อมใจนะคะ ทำบุญกันทั่วทุกๆเฮือน ทั่วทุกๆหลังคา ในครั้งนี้กะได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรยามมื้อเช้านำกันเนาะพี่น้อง พอตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้ว ทางนี่ค่ะ ทางลูกบ้านหรือว่าชาวบ้านของไทเฮาก็พร้อมมาจัดข้าวปลาอาหารที่พี่น้องเอามาโฮมกัน จัดเป็นใส่ถาดวางสวยๆ เอาไปเพื่อจะไปถวายพระนะคะ ที่วัดของยายมะนาว พระครูบาเพิ่นจะตกแต่งประดับปลูกต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นบัวขาว บ่ว่าสิเป็นดอกไม้ต่างๆ พุ้นน่ะค่ะ โอ้ยๆ พี่สาวเพิ่นเห็น เพิ่นก็ว่าขอออกกล้องนำแหน่ ว่าซั่นว่า มามามา ยายมะนาวก็เลยว่าเนาะค่ะเนาะ วัดของยายมะนาว ถึงจะเป็นวัดน้อยๆนะคะ ถึงจะเป็นวัดน้อยๆ แต่กะมีคงความงามเนาะค่ะเพื่อนๆ ยังคงความงาม สวยงาม เพราะว่าชาวบ้านพร้อมอกพร้อมใจ แล้วก็ครูบาอาจารย์ ผู้ที่เพิ่นปฏิบัติ ผู้ที่เพิ่นรักษาปฏิบัติธรรมะอยู่ในวัดนี้ เพิ่นกะทำขึ้นมานะคะ จัดสร้างขึ้นมาเพื่อชาวบ้านหรือว่าลูกเล็กเด็กแดงผู้เกิดได้ใหญ่รุ่น จะได้เห็นประเพณีพืชเก่าคองหลังที่จัดสร้างขึ้นมานะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นการจะใส่บาตรนะคะ ตักบาตรนะคะ ตักบาตรอยู่เทิงศาลาเนาะค่ะ ที่นี่ก็จะถว